Welcome to Black Survival นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในราคา 49,500 นั่นแหละ 500 โกนะจ๊ะ โอเค มาเข้าสู่หลักๆเลย จะมีบางตัวละครนะที่ผมลืม มันจะเป็นโชอิจิอะไรที่ผมลืมเพราะว่าจำราคาไม่ได้ <laughs> ตามนั้นแหละเนาะ โอเค มาตัวละครตัวแรก
すでに準備は済ませた。
<coughs> ที่ ผมคิดว่าจะอยู่ใน TS เลย เบอร์นิก How to Burnick Stack Very good โคตรโคตรดูดิ HP แม่ง top form อันดับหนึ่งเลยของเซิร์ฟเลยนะ HP มันคือ 251 อ่ะ คือแม่งเป็น HP ที่เยอะที่สุดในเกมแล้ว ถ้าไม่ใช้ rune เขียวอะไรเลย จริง ถ้าใช้ rune เขียวนะมันก็เยอะอยู่ดีก็ 261 stamina ก็ไม่น่าเกลียด stat ดีตีก็คือดีมาก แล้วเกราะ armor คือแม่งเยอะที่สุดของต้นเกมแล้ว ปกติอ่ะ armor เกราะ 20 พวกเบงก้าโคเออะไรพวกนี้ แต่เบอร์นิกอ่ะ มัน 22 ครับ เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ สายปืนด้วยครับ mastery ดีบวก ถือว่าดีมากๆ stat ก็ไม่น่าเกลียด ถือว่าดีโคตรๆเลือดก็เยอะที่สุดในเกม เป็น damage ทำ damage ได้ดี แล้วก็แทงไปในตัว มีเกราะ armor ที่ดี แล้วมี skill ทำ damage ด้วย แล้วก็มี skill ค้นหาฝ่ายตรงข้ามด้วย อ่ะ เรามาดูกัน Range Shot skill นี้ทำการโจมตี normal ปกติ cooldown 50 วิ สร้างความเสียหาย 110%แล้วฝ่ายตรงข้ามจะติดสถานะ debuff slow เป็นเวลา 8 วิ <coughs> skill เนี่ยก็คือสมคิดอย่างนี้เว้ย เราตี 3 ครั้งฝ่ายตรงข้ามตีแค่ 2 ครั้ง ถ้าติดสถานะ slow นั่นแหละ สั้นๆ ง่ายๆ เนาะ <laughs> ก็คือทำให้เราเดินช้าลงกันแหละ ง่ายๆครับปกติแล้วเราจะเดินประมาณเกือบ 3 วิหรือ 2 วิครึ่งกันแหละ อันนี้ <coughs> ฝ่ายตรงข้ามเดินทีละ 3 วิเลย 3 วิ 3 วิเนี่ยก็คือเราเหมือนเราตี 3 ครั้งเลย เขาก็ตีแค่ 2 ครั้ง ง่ายๆเนาะ skill trap skill นี้ทำการ craft ครับเป็น skill พื้นที่แหละโดยการกด craft ไม่ใช่ skill ตี แล้วเราจะ craft trap มา 2 ชิ้น แล้วถ้าหากเราวาง trap ฝ่ายตรงข้ามเหยียบ จะทำการระบุตำแหน่งหรือฝ่ายตรงข้ามติด debuff ไปแหละทำให้เราเห็นฝ่ายตรงข้ามว่าอยู่ที่ไหนบ้าง สามารถวิ่งไล่ฆ่าได้ เป็นตัวละครที่เล่น route ลัดไล่ฆ่าคนได้ดี
人は撃たない。
แต่ไม่มี skill ทำ damage จ๋าเหมือนกับอายะ ถือว่าเป็นละครสายแท้งที่โอเคมากๆเลยทีเดียว เนาะโอเค ตัวละครต่อมาตัวละครที่ลืมที่ผมลืม
汚い。
โชจิ
<laughs> よろしくお願いします。
โชจิรับประกันคีรับประกันคี stat อาจจะดูแบบจืดจางไปสักนิดนึง ตรงที่ damage 50เกราะ 46 เลือดก็คงที่อยู่ในระดับที่ไม่แย่จนเกินไป stamina เกือบต่ำเลยทีเดียวที่ 196 แต่ mastery ดีบวกสายแทง แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งของโชจิก็คือรับประกันตีติดคีนี่ครับ ตีครั้งที่ 5 คีออกแน่นอน 100 125% ของ damage ตีครั้งที่ 5 รับประกันคีนั่นแหละครับผม สั้นๆง่ายๆส่วน skill ต่อมา skill จับมือผมเรียกอย่างนี้กันทำการโจมตี normal ปกติไปแล้วสร้างความเสียหาย10 damage บวกอีก10ของ skill แล้วฝ่ายตรงข้ามจะติดสถานะ debuff ไม่สามารถได้รับ mastery ได้เป็น skill ที่กดดันได้ดีมากๆเป็นเวลา9วิ เป็นโชจิเป็นตัวละครที่ไล่ที่ได้ดีเว้ยถ้าหากถีกับมันต้นเกมแล้วถ้าโดน skill จับมือ เราก็ไม่ได้ mastery ประมาณเหมือนเราตีฟรีครับแต่โชจิได้ mastery เฉยวิธีล้างได้ก็มีแค่2ตัวก็คืออายะแล้วก็มีเจลล้างมือนะจ๊ะ ก็มีแค่นั้นแหละ ตัวละครก่อมาคามิโล
素晴らしい選択です。だ。
<coughs> ตัวละครที่มันก็ดีแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแต่50-50 <coughs> ตัวละครตัวเนี้ยเล่นได้2สายสายแทงกับสายขว้าง stat ก็อยู่ในระดับที่คงที่ในถือว่าดีนะครับเป็นสายเลือดที่เลือดค่อนข้างที่จะเยอะ stat ก็คงที่ damage ก็โอเคเพราะมัน buff มาตอนแรก 51.4 เดี๋ยวนี้มันนี่แล้ว 53.4 อันนี้ก็เกาะก็ 51.4 ก็เกือบเป็นปานกลางที่ดีเลยทีเดียวเนาะ stamina กับเลือดก็ไม่น่าเกลียดด้วย skill แต่ skill มันอาจจะแม่งๆไปหน่อย คุณอาจจะสงสัยเว้ยตรงที่ skill มันทำไมแปลกๆใช่ปะล่ะ skill อะไรครับ skill ตี cooldown 60 วิทำการโจมตี normal ปกติสร้างความเสียหาย 110% แล้วจะทำการขโมย 10% ของ stack Attack และ Armor ของฝ่ายตรงข้ามมา เป็นเวลา 10 วิ ขโมย stack นี่คืออะไร stack ก็คือง่ายๆก็คือ stack อันเนี้ยฮะ stack damage stack armor stack อันนี้นะ <coughs> เนี่ย แต่ว่ามันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันแพ้ทางโคตรๆ
ああ、
เอคิออน
みんなぶっ倒してやる。
มันบอกมันจะขโมย stack ไป
行こうぜ。
10% ถ้าหากมันขโมย stack ของเอคิออนไป มันยังไม่ถึง10อ่ะมันก็คือได้บวก damage แค่1เว้ยบวก damage แค่1มันจะแพ้ทางแค่ตัวเดียวก็คือเอคิออนเว้ยบวก damage แค่1 what the fuck damage แค่1นะครับทุกคน ถ้าเป็นไอเนี้ยบับอะถ้าเป็นไอเนี้ย armor ได้ขโมย stack ได้ก็บวก5บวก armor เกาะ5แต่ถ้าเป็นอะไรวะถ้าเป็นเอคิออน damage ก็คือบวกแค่1เอง แต่ถ้าบาบาร่าจะดีมากๆมันเหมือนเอาไปแก้เคาน์เตอร์บาบาร่าครับ
ようやく私の天才性に気づいた。
<coughs> ผมว่า skill บาบาร่า มันจะบวก stack armor เว้ย เนี่ยฮะบวก stack attack แล้วก็ armor ไปมาแม่งคือขโมยดาวขโมย stack armor กับ stack ได้ดีของบาบาร่าสมมุติ60แม่งก็ขโมย 10% อ่ะ stack ของบาบาร่าก็เหลือ50แล้วแล้วก็ขโมย10เลย โกงนั่นแหละง่ายๆ <laughs> เอามาเคาน์เตอร์ตัวดีฮะแต่แพ้ทางแค่ตัวเดียวก็คือไอ้นี่เลย สั้นๆง่ายๆแหละ แพ้ทางพวกไอคิออน อ่ะตัวละครต่อไปครับ เอเดล่า
ゆっくり行こう。
ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ดีสำหรับที่ไม่ต้อง craft อาวุธเลยก็ว่าได้ อ่ะแต่ stat ก็ถือว่าดีทีเดียว stamina ก็ไม่น่าเกลียดแต่ stat อะ damage กับ armor คงที่อ่ะ ไม่แย่จนเกินไป แล้วก็ไม่ดีจนเกินไป ครึ่งครึ่ง50-50 เลือดก็อยู่ที่ระดับที่ปานกลางนะ226 stamina ที่ค่อนข้างที่จะ very good มากๆก็248เลย ค่อนข้างที่จะเยอะ สามารถเล่นได้ 2 สายก็มาปืนกับมาฟาดทุบแต่แนะนำฟาดทุบดีกว่าเนาะรีบมาเอสเขาฆ่าจอกเกาะ อาเดล่าดีตรงที่มันนี่ครับสามารถ craft อาวุธได้เลยตามจำนวน stack ยิ่งตียิ่ง craft อาวุธครับไม่ต้องไป craft อาวุธ tier ม่วงอะไรเลย ก็แค่ยิ่งเราไป trade ครับฝ่ายตรงข้ามหรือยิ่งไปตีก็สามารถ craft อาวุธได้แล้ว <coughs> ง่ายๆอ่ะดูครับ จากสีขาวไปสีเขียวครับตี3ครั้ง จากสีเขียวไปสีฟ้าตี10ครั้ง สีฟ้าไปสีม่วง35ครั้ง สีทอง สีม่วงตี90ครั้งถึงได้สีทอง ส่วน skill ต่อมาครับ skill check ครับ skill นี้skill สายตีปกติแล้วสร้างความเสียหายของ skill 5%ของ HP ที่หายไปแหละง่ายๆของฝ่ายตรงข้ามยิ่งฝ่ายตรงข้าม HP น้อยก็ยิ่งดีเนาะ แล้วถ้าหากฝ่ายตรงข้าม HP ลดลงมากกว่า 50% จะทำการ re cooldown 100%เลยก็คือแบบ re cooldown ฟรีแหละเนาะ แนะนำว่าเอาไปใช้กับพวกสัตว์ถึงจะดี ปั๊มกับสัตว์ก็ได้นะครับโอเค ก็ถ้าคุณกด skill ไว้รับประกันว่ามันลดแน่ๆเกิน 50% ก็กดเลย <coughs> แล้วถ้าหากคุณกด skill เว้ยมันจะไปบวก stack ของไอ stack skill อัพเกรดอาวุธครับ ถ้ายิ่งเป็นอาวุธ tier ม่วงก็บวก 3 ปกติถ้าคุณตี normal attack จะบวก 1 เนาะถ้าใช้ skill นี้ก็จะบวกตาม tier อาวุธ ขาว 1 ฟ้า 2 ม่วง 3 ทอง 4 ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เป็นตัวละครที่ craft อาวุธได้ง่ายๆ แต่ก็ damage ไม่ค่อยจ๋าเท่าไหร่ แต่เลือดดีกับ stamina ที่โอเค ตัวละครต่อมาตัวละครที่โดน nerf ถ้ามันไม่โดน nerf จะเป็นตัวละครที่อยู่ใน tier S Double S เลยก็ได้สำหรับผมคิดนะ ตัวละคร อเดนา <coughs> ถ้าไม่ถึงเป็นตัวละครตัวนี้ โดน nerf เพราะว่า damage มันจ๋าไปแต่ก่อน 57 57.8 มันคือตัวละครที่ damage เยอะที่สุดในเกมถ้าไม่นับไอซอน แต่มันโดน nerf มันก็เลย drop มากๆ ตัวละครตัวอื่นที่แม็กนัทที่ 56 กว่าๆแล้วแม่ง armor ดีเลือดก็ดี แต่แม่งพออเดล่าโดน nerf damage มันก็ไม่ใช่ตัวที่แม่ง ดีเท่าไหร่ เพราะมันโดน nerf เรื่อง damage ด้วยแหละเนาะ ตัวละครตัวเนี้ย damage ต้นเกมถือว่าเยอะที่สุดแล้วเท่ากับไอ้แจ็คกี้เลย แต่ว่า armor ต่ำ late game ก็อยู่ที่ 46 อ่ะข้อเสียมันอยู่นี่นะ HP ถือว่าไม่น่าเกลียด 239 ถือว่าโอเค stamina โคตรกึ่งกลางมากๆครับ 200 เป๊ะๆเดล่าสามารถเล่นได้ 2 สายนะธนูกับสายขว้างแนะนำสายขว้างเพราะสายขว้างมาตีบวกนั่นแหละเนาะ <coughs> ตัวละครตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ ไล่ที่ฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วก็ยิ่ง trade ก็ยิ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่ะ skill แรก skill พื้นที่ skill เปลวเพลิง ไล่2วีเวทแล้วก็เปิดโซนเป็นโซนเปลวเพลิง แล้วฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ใช่ตัวละครเดินหน้าตัวนี้ทำการเดินจะเสีย HP 3% ของ Max HP ทั้งหมด ยิ่ง Max HP เต็มก็ยิ่งเสียเยอะ ถ้า Max HP น้อยก็เสียน้อย ถ้าเลือดน้อยนะ ถ้าตัวละครตัวนี้เดินจะไม่ได้รับความเสียหาย ฝั่งตรงข้ามถ้าเล่นตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้รับความเสียหายเพราะเป็นตัวละครเดียวกัน ส่วนตัวละครต่อมาตัวละคร skill ต่อมา skill ทำ damage เนาะทำการโจมตีปกติเวลาสร้างความเสียหาย skill บวก5ถ้าหากมี skill เปลวเพลิงอยู่ก็บวกอีก5ก็เป็นทำความเสียหาย skill บวก10แล้วฝั่งตรงข้ามจะติดสถานะ ทำให้ debuff ทำให้ฝั่งตรงข้ามกินอาหารแล้วลดลง 20% เป็นเวลา 9 วิ ถือว่าเป็น skill ไล่ที่ที่ดี แต่ damage ไม่จ๋าเหมือนแต่ก่อน นั่นแหละนะ โอเคครับ ตัวละครต่อมาตัวละครที่ขวัญใจหลายๆคนที่คุณชื่นชอบ ซิเซล่า How to ซิเซล่า ซิเซล่า special เลย <coughs> อย่างแรกเลย stack ที่คงที่ stack ที่คงที่มากๆคงที่เพราะว่าไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่แย่ แต่เนี่ย HP ที่น้อยมากๆ <coughs> การเป็น HP ที่น้อยก็แลกกับมา skill ที่ดี skill ที่ค่อนข้างที่จะโกงครับ เรื่องที่มัน trade แล้วมันเด้ง HP เรื่อยๆหรือ heal เรื่อยๆแหละ ยิ่งเราได้รับความเสียหาย stamina ก็โคตรที่จะปานกลางมากครับ201 แต่ HP ที่ค่อนข้างที่จะต่ำ148 แต่ว่าเป็นข้อเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณโดนคีขึ้นมา critical damage ไม่ค่อยโอเคโรซาริโอเคาน์เตอร์แม่งโคตรเจ็บ แล้วเนี่ยเคาน์เตอร์แม่งโคตรเจ็บ ตอนกลางคืนแล้วแม่งทีคือแม่งตัวแตกเลย <laughs> ตีครั้งหนึ่งแล้วฝ่ายตรงข้ามตีต่อแล้วก็กด skill เรียบร้อยเราชนะเลย คุณอาจจะมาดูคลิปแต่ก่อนไหมที่ผมเล่นไดเนลอะแล้วไปเจอกับซิซาร่าที่เกมนำอะแล้วซิซาร่าก็ตัวแตกเพราะไม่ได้ craft อาวุธ HP แนะนำว่าให้ craft armor max HP ครับจะดีที่สุด ถ้าไม่ craft ก็แตก ถ้าเล่น rune เขียวก็158ถ้าเล่นชุดพระอาทิตย์ก็178ก็บวก20 <coughs> โอเค เรามาดูที่ skill กัน skill ติดตัวของซิซิล่า skill มันบอกว่า ยิ่งเราได้รับ damage เท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับ stack ไม่ว่าจะเป็น ได้รับจากสัตว์ไม่ได้นะ ได้รับเฉพาะคนนะ ได้รับ damage จากคนตีปกติเท่านั้น แล้ว skill ด้านล่างก็บอกว่าจะติดสถานะเนี่ยความเจ็บปวดเว้ย skill นี้ก็บอกว่า เมื่อเราได้รับ damage เว้ยเราจะทำการ heal max HP 2%ตามจำนวน max HP ยิ่ง <coughs> stack เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่ง heal เยอะ สมมุติ7มี7 stack ก็7 2เท่าไหร่14 7 2 14 14% ตามมา HP ก็ยิ่งฮิวเยอะมากขึ้นนั่นแหละฮะ ก็เป็นตัวละครที่ ดีในการไล่ที่ต้นเกมแต่ late game ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธทอง ระวังคีไม่งั้นตัวแตกเป็นตัวละครที่เล่นยากเรื่อง max HP ที่ค่อนข้างที่จะต่ำเพราะเติบโตแม่งต่ำมากๆต้องเล่นให้ rune เขียวถ้าเล่น rune เขียวไม่ถ้าไม่เล่น rune เขียวเล่น rune แดงก็แล้วแต่คุณแต่คุณจะตาย มีโอกาสตายสูง skill ต่อมา skill ปลดโซ่ตรวนเลย skill นี้ทำการไล่3วิ เราจะใช้ stack ของไอ้ skill ความเจ็บปวดครึ่งหนึ่งในทำความเสียหาย บวก max level ยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งความเสียหายเยอะสูงสุดก็ไม่เกิน4เลยครับเอ้ยสูงสุดก็ไม่เกินเสียไปเท่าไหร่จ่ายไป3ไม่ก็4กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สมมุติว่า18แล้วมี3อันก็อะไร <coughs> 18คูณ3ก็ประมาณนั้นแหละครับง่ายๆหรือ <coughs> 10คูณ3ก็30ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเวอร์10ก็พอดีก็3ก็30ไม่แนะนำว่าให้ใช้กดเลยนะให้แนะนำว่าให้ใช้ตอนที่เหลือประมาณสัก4วิสุดท้ายเพราะมันจะมี cooldown ของมันถ้าหากเราไม่โดนความเจ็บปวด40วิประมาณเหลือ10วิสุดท้ายคุณก็กดเลย หรือ5วิสุดท้ายก็ได้ ใช้คุ้ม
痛い、痛いです。
ตัวละครต่อมาตัวละครณัฐพล
いろんなところを回ったんだ。でも、まだ歩ける。
ตัวละครที่ stack stamina ที่คงที่แต่ armor ที่ค่อนข้างที่จะต่ำ ทำไมถึงอยู่ในที่ special สำหรับมือใหม่นะจ๊ะเพราะว่า skill มันอาจจะซับซ้อนเรื่องการตั้งกล้อง แต่มี skill ไล่ที่ที่ดีมากๆใน late game เลยทีเดียว แน่นอนครับว่าเลือดอะ กับ stamina คงที่ไม่แย่จนเกินไปไม่ดีจนเกินไปแต่ armor ที่ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่ที่48เล่นได้2สายนะสายปืนกับสาย หมัด damage ก็โอเคนะให้ 3.1 ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ แค่เกราะบาง แต่ จุดเด่นของณัฐพลอยู่ที่นี่ครับ ณัฐพลเป็นตัวละครที่ปั๊ม EP เร็วที่สุดไม่ใช่มาแต่เป็น EP ปั๊มแบ็คเวลเร็วที่สุดในเกมแล้ว ตรงที่นี่ skill ตั้งกล้องเว้ย cooldown 60 วิสามารถเก็บ stack ได้2ครั้ง ทำการตั้งป้องกด skill พื้นที่ทำการ mark ในพื้นที่เลย หรือตั้งกล้องในพื้นที่แหละแล้วรอ cooldown ประมาณ120วิ ก็เกือบ2นาทีนะพอมันตั้งกล้องเสร็จแล้วเราเดินไปเราจะได้ EP บวก4รวมไปถึงฟื้นฟู stamina กลับมา HP 15% มันเหมือนกับยา เหมือนกับยา max ยาใหญ่ชิ้นหนึ่งเลยนะแต่แค่คุณต้องมีทักษะในการที่ต้องตั้งกล้อง พอมันไม่สามารถตั้งกล้องในที่เดียวกันได้นะครับไม่สามารถตั้งกล้องซ้ำได้ แล้วคุณก็ต้องกะตลอดเวลาหรือถ้าคุณลงปุ๊บคุณก็ต้องตั้งกล้องเลยใช้ให้คุ้ม ถ้าหากคุณ trade ไปคุณเจ็บไปคุณก็ไป skill heal ไอ้ตรงนี้ก็ได้มันก็ heal max HP ถือว่าดี แต่ก็ต้องใช้ ในการความชำนาญในการตั้งกล้องก่อนแหละครับ skill ตี skill ทำ damage ที่โอเคมากๆ skill นี่ครับทำการโจมตีปกติ cooldown 80 วิฝ่ายตรงข้ามติดสถานะจับภาพ เป็นเวลา 10 วิก็ง่ายๆครับ skill นี้ก็ ลดเกราะ armor บวก 10 ตาม max level ยิ่ง max level เยอะก็ยิ่งนี่ดี สมมุติ 18 18คูณ2เท่าไหร่แล้วนี่เอาง่ายๆครับมันสามารถลดเกราะได้ถึงอาวุธก็คือเสื้อม่วงเลยสมมติเสื้อม่วงเกราะ60ก็คือลดถึง60เกราะ ยิ่ง อยู่ในโซนตั้งกล้องของ skill แรกก็ยิ่งลดบวกอีก10เกราะเลยทีเดียว สมมติมัน50บวกอีก10ก็เป็น60พอดี ก็ประมาณนี้เนาะตัวละครที่ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นถ้าเล่นไม่เป็นก็จะเพิ่งเล่นเลยดีกว่าพวกตัว special โอเคก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เนาะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ